สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะ อันนี้ก็คือต่อจากคลิปที่แล้วเนาะหลังจากตามหาซื้อหน้ากากอนามัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่สถานีรถไฟนะคะ ในเมืองเวียนนาเช่นเคยเนาะและตอนนี้ป๊าป๊ากำลังเข้าไปซื้อตั๋วนะคะ ซื้อ ticket ที่จะไป รถไฟฟ้านะคะ เราจะไปดูในเมืองกันเนาะแล้วก็จะไปทานอาหารที่ร้านอาหารเดิมที่เราเคยไปกันเนาะซึ่งตั๋วของเราจะนั่งได้ทั้งรถรางรถเมล์อะไรต่างๆนะคะ และส่วนมากบางทีเขาก็จะมีแบบเหมานะคะ จ่ายเหมาราคาก็จะถูกกว่านะคะ
ป้าป้าป้าไปแล้ว
Hm?
Auf 17.
Sitzt einmal, ja.
Auf 17, ja.
สำหรับตั๋วของแม่จ๋ากับป๊าป๊าก็คือคนละ 8 ยูโรนะคะ นั่งได้24 ชั่วโมงนะคะ รถเมล์รถไฟรถรางต่างๆนะคะ แล้วส่วนในของน้องอเล็กก็คือเขาจะนั่งฟรีนะคะ ก็คือไปได้ทุกที่เหมือนกันเนาะฟรีเหมือนกันนะคะ ส่วนมากราคาแบบเหมาจ่ายก็จะถูกกว่าที่เราจ่ายรายวันนะคะ
Aber geh mal so weit.
จอดแล้ว
Ich hab gesagt, sitzen muss man.
Papa, Papa, Right, right.
Landstraße, Bahnhof Wien Mitte, Umsteigen zu 4, U, 74a, S-Bahn, Regionalzügen, City Airport Tram. Connections to Train Service, City Airport Tram. Ausstieg links.
วันนี้นะคะเราก็นั่งทั้งรถราง นั่งทั้งรถไฟฟ้าใต้ดิน และบางช่วงเราก็เดินนะคะ ซึ่งก็เป็นการประจนภัยทุกๆ ครั้งที่เรามาเมืองเวียนนาเนาะซึ่งน้องอเล็กก็จะตื่นเต้นทุกๆ ครั้งที่จะได้มานะคะ ที่ได้มาทุกครั้งที่เมืองเวียนนาเขาก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ
โอเคไปไป ไป
But Mama, did I bring drinking, Mama?
โนทางนู้นไปดูก่อน ไปทางไหน ทางไหน ทางไหนลูก
Welcome to aquarium mit
อควาเรียม
Ja, da ist Aquarium, yes.
น้องอเล็ก
No, it's nicht.
จำได้หมดทุกที่
Ja, aber
Over there.
อือฮะ
On backside is aquarium.
yeah. This is the aquarium of the
ตรงไหน This side
No, over there.
This is the
next ป๊าบอกไปอีก
คือน้องอเล็กเขาจะจำได้ทุกที่ที่เขาเคยไปนะคะคุณผู้ชม ซึ่งก็อันนี้เราก็จะเดินอยู่ถนนช้อปปิ้งนะคะ ซึ่งจะมีร้านแบรนด์เนมร้านอะไรต่างๆเยอะมากนะคะ แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ที่น้องอเล็กจำได้นะคะ และตอนนี้เดี๋ยวแม่จ๋าขอแวะดูของที่ร้านนี้ก่อนนะคะ เพราะหลังจากที่ซื้อของจากร้านนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารกันค่ะ อาหารค่ำที่เราจะไปกินก็จะเป็นอาหารเป็นร้านเก่าแก่นะคะ ดั้งเดิมที่ทุกครั้งที่มาเราก็จะไปร้านนี้กันเป็นประจำเนาะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
มาแล้วเร็ว
และตอนนี้แม่จ๋าก็ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังรอรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารค่ำกันที่ร้านอาหารที่ว่านะคะ เดี๋ยวตามไปชมด้วยกันค่ะ
Ja.
ตอนนี้เราก็ลงจากรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะคะ กำลังเดินไปร้านอาหารที่ว่ากันค่ะ
So good to see. I see good.
ถึงยัง ระวังลูกระวัง เดินระวังลูก
Muss man meine Terroristen. Ich muss prüfen.
ตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านอาหารเก่าแก่ดั้งเดิม สมัยป๊าป๊าเป็นวัยรุ่นเด็กนักเรียนที่เข้ามาเรียนในเมืองเวียนนานะคะป๊าป๊าก็จะมาทานที่ร้านนี้เป็นประจำเนาะ วันนี้ป๊าป๊าก็สั่งไวน์มาไวน์แดงมาครึ่งลิตรนะคะ แล้วก็มีน้ำส้มของน้องอเล็ก แล้วเราก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะ และมีน้ำเปล่าอีก1ลิตรแล้วตอนนี้เราก็สั่งอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
อเล็ก โรส
So wird die Hertha gezeigt hat. Make picture, we send to Hertha.
คือตอนนี้ป๊าป๊าบอกว่าให้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะเซ็นให้พี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้ดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีนัดกันที่จะมาร้านนี้อีกนะคะ
อ่ะฮะ อันนี้นี่นี่ป้า
Luxus, gell?
Was?
เนี่ย
Ja.
Das ist nur eine.
Du auch für dich.
Was?
Hm?
Ja, aber
Magst noch?
meine ein bisschen leer.
Wart, wart, bleib bloß stehen.
Erst das viel.
อันนี้ก็เป็นอาหารมื้อเย็นของแม่จ๋าคือเป็นกุราชนะคะ ซึ่งเป็นเนื้อตุ๋นเนาะแล้วก็มีซอสเข้มๆนะคะ ส่วนของป๊าป๊าก็จะเป็นซุปคล้ายๆเป็นแกงจืดต้มจืดอะไรประมาณนี้เนาะที่เป็นเส้นๆอันนั้นคือเป็นไข่นะคะ แล้วก็จะมีแครอทมีอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ที่เป็นก้อนๆเนี่ยคือจะเป็นตับนะคะเขาเรียกตำปริงเนาะซึ่งเป็นตับนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กินเบาๆกันเนาะสำหรับอาหารมื้อค่ำวันนี้นะคะ ก็พอหลังจากทานอาหารค่ำตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้าโรงแรมที่พักของเรานะคะ ก็คือเดินออกจากร้านนี้ไปหน่อยเดียวนะคะ ไม่ไกลก็ถือว่าเป็นการกินเสร็จแล้วก็เดินย่อยนิดนึงเนาะแล้วเราก็จะไปขึ้นรถรางนะคะ แล้วก็จะไปลงที่สถานีรถไฟก็คือ Bahnhof ที่เป็น city นะคะ ก็ถึงที่พักของเรานะคะ ซึ่งเป็นการเดินทางอะไรที่สะดวกสบายมากๆนะคะ ทุกๆ ครั้งที่เรามาเมืองเวียนนาเนาะที่พักโดยรอบสถานีรถไฟก็มีให้เลือกเยอะมากนะคะ
Heiß, heiß.
Was magst du denn?
Stopp, stopp, kein Problem.
Magst du noch sowas?
Nein, schon, auch schon.
Hast schon genug.
Papa, wir haben nicht genug, nehme ich nur, okay?
Ja, isst einmal das, gell?
Und dann, wenn ich bin nicht genug, nehme ich das weg.
รีบกินลูกรีบกินเร็วๆ
Na, kalt.
และตอนนี้เราก็กินอิ่มกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบอกว่าอิ่มมากๆ เราจ่ายไปอยู่ที่ 28.50 ยูโรนะคะ ซึ่งขอบอกว่าอิ่มมากๆค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้นะคะเราก็จ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับที่พักโรงแรมของเรา แล้วเดี๋ยวยังไงเอาไว้ต่อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ